Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Goodday Station Podcast Special Episode ไก่ขันเจ้าถิ่น ตอนถิ่นนี้แหล่งน้ำปิง จังหวัดตาก
ธรรมชาติน่ายลภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม Goodday Station Podcast ตอนพิเศษกับรายการไก่ขันเจ้าถิ่น EP ที่ 95 ถิ่นนี้แหล่งน้ำปิง จังหวัดตาก กับผมใหม่อิทธิเดชวังฐาน จาก episode ที่แล้วได้พูดถึงเกี่ยวกับจังหวัดลำพูนไป และใน episode นี้ผมจะมาพูดถึงจังหวัดที่ตั้งอยู่ภาคเหนือตอนล่าง ที่มีขนาดใหญ่อันดับ2ของภาคเหนือ รองจากจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นจังหวัดที่เป็นบ้านเกิดของผม นั่นก็คือจังหวัดตากนั่นเอง จากคำขวัญที่ได้พูดในตอนต้นนั้นคำขวัญดังกล่าวก็สามารถบอกได้คร่าวๆเลยว่า จังหวัดแห่งนี้เด่นในเรื่องอะไร และภายในจังหวัดแห่งนี้มีที่เที่ยวอะไรบ้าง ผมก็จะมาเล่าตามฉบับคนเจ้าถิ่นกันเลย ธรรมชาติน่ายลจากส่วนหนึ่งของคำขวัญของจังหวัดตาก จังหวัดตากเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติอยู่หลายแห่ง เนื่องจากจังหวัดนี้มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ แต่มีผู้คนอาศัยน้อย จึงทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นแหล่งธรรมชาติ โดยผมจะมาแนะนำสถานที่แหล่งธรรมชาติ เช่น น้ำตกเปโตโลซู เป็นน้ำตกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือ น้ำที่ไหลลงมาจะมองเห็นคล้ายกับรูปหัวใจ น้ำตกทีลอซู เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในเมืองไทย เป็นน้ำตกที่มีความสูงเหนือน้ำทะเลถึง 900 เมตรเลยทีเดียว หากจะแนะนำนักท่องเที่ยว มักจะนิยมมาเที่ยวในช่วงฤดูหนาว ฤดูร้อน เพราะจะทำให้สัมผัสกับบรรยากาศในการท่องเที่ยว ธรรมชาติที่โอบล้อมกับน้ำตก ที่มีอันดับสวยงามอันดับต้นๆที่สามารถบันทึกความทรงจำดีๆแห่งนี้ได้ นอกจากน้ำตกแล้ว จังหวัดตากยังมีสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับการตั้งแคมป์ เช่น อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช และสถานที่ที่ผมจะแนะนำต่อไปคือ ดอยมะม่วง30,000ไม่ได้หมายถึงแหล่งขายมะม่วงนะ แต่เป็นชื่อดอยในจังหวัดตากนั่นเอง ดอยมะม่วง30,000เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวสำหรับหนุ่มสาวที่รักในการผจญภัย ชอบความท้าทาย เนื่องจากเส้นทางไปสู่ยอดดอยนั้น จะต้องเดินขึ้นไปเท่านั้น และเมื่อถึงยอดดอยก็จะพบกับทะเลหมอกที่ปกคลุมทั่วดอย สวยงามคุ้มค่าแก่ความเหนื่อย ส่วนชื่อดอยมาจากการมองวิวของด้านบนสุด ที่พอมองลงมาแล้วเหมือนกับผลมะม่วงนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่มักจะเรียกว่าดอย30,000ต่อไปสถานที่ที่สำคัญในจังหวัดตาก และเป็นสถานที่ที่สุดโรแมนติก นั่นก็คือ สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี เป็นสะพานสำหรับเดินชมทิวทัศน์แม่น้ำปิง และมีการประดับไฟสวยงามในยามค่ำคืนที่สวยงามมาก โดยเฉพาะช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง ต่อไปภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร ในส่วนของคำขวัญส่วนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดตาก ถ้ามาตากแล้วไม่ได้เที่ยว แสดงว่ายังไม่ถึงตากนั่นเอง นั่นก็คือเขื่อนภูมิพล โดยมีชื่อเดิมว่าเขื่อนยันฮี เป็นเขื่อนที่ขึ้นชื่อในความยิ่งใหญ่ในประเทศไทย และเป็นวิวที่สวยงาม มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวร่วม เช่น การล่องแพเป็นต้น และสถานที่ที่ผมแนะนำสุดท้ายคือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ศาลเป็นคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดตาก ที่ผู้คนให้ความเคารพและมาสักการะจำนวนมาก เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งแรกของประเทศไทย ทุกสิ้นปีใหม่จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองที่ศาลทุกปี และที่ผมพูดมาทั้งหมด เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจังหวัดตากเพียงเล็กน้อย หากคุณผู้ฟังได้มีโอกาสเที่ยวหรือผ่านทางจังหวัดนี้ ผมขอแนะนำอย่างยิ่งว่าให้ลองไปเที่ยว เพื่อสัมผัสกับธรรมชาติ ผู้คนน่ารัก วัฒนธรรมโดดเด่น หวังว่าพอดแคสต์ episode นี้จะเป็นส่วนหนึ่งให้ผู้ฟังมีแผนในการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกจังหวัดหนึ่ง ในใจไม่มากก็น้อย หากผู้ฟังเคยไปจังหวัดตากมาแล้ว ผมเองก็อยากทราบประสบการณ์การท่องเที่ยวของผู้ฟังต่อจังหวัดนี้เป็นอย่างไร หรือสามารถแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage Goodday Station ได้มาแลกความคิดเห็นกันครับ และสำหรับ episode ต่อไปจะเป็นตอนของจังหวัดลำปางนั่นเอง โดยสามารถติดตามได้ที่ Goodday Station Podcast และขอฝากช่องทางการติดตามและได้รับชมรับฟังเนื้อหาอื่นๆจาก Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube TikTok และ Spotify ค้นหา Goodday Station แล้วพบกับใหม่อิทธิเดชวังฐานได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Goodday Station Podcast Special Episode ไก่ขันเจ้าถิ่น ตอนถิ่นนี้แหล่งน้ำปิง จังหวัดตาก